หนึ่งหนึ่งหก สามห้า
Disproportionate amounts of atmosphere and soil and water and ocean,
Silver S สองเจ็ดห้า ศูนย์ศูนย์ Polarization Horizontal
and have these same principles basically function.
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควร
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็พุธที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ วันนี้เบรกแรกเราเหลือประมาณ หก นาทีนะฮะ <laughs> หน้า หน้าตาผมเนี่ย ง่วงนอนสุดฤทธิ์แล้วครับเมื่อคืนนี้นะครับก็เป็น รอบ อะไรเนี่ยรอบแรกนะสุดท้ายฮะก่อนที่จะเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศ แหมก็ ดูอังกฤษแล้วก็ อืม พอเวลาไม่เชียร์แล้วก็เก่งฮะ <laughs> พอเวลาที่เชียร์มาก่อนละไม่เก่งทุกทีเอาดูก่อนนะฮะรูปแรก นายก ดูคกครับ นายกไปดูคกที่ไหน นายกไปดูคก ที่อ่างศิลานะครับเพราะว่า ไปประชุมครม.สัญจร ที่ชลบุรีฮะ ว่าเมื่อวานนี้ประชุมนี้ก็ไม่มีเรื่องอันนี้นะครับ ไม่มีเรื่อง การขอใช้สนามบินอุตภเปาของนาซาฮะ ก็คงต้องให้ละเอียดกว่านี้ครับในรายละเอียดก่อนที่จะนำเสนอครม.นะฮะ ส่วนเรื่องที่เราจะคุยกันนะครับคุณผู้ชมฮะ เรื่องนี้น่าจะคุยกันต่อครับ เพราะว่าเขานี่ฮะเขาลือว่านางแบบเนี่ย ได้รับการจ้างมาหนึ่งหมื่น เราจะถามคุณผู้ชมแล้วฮะว่าเออคุณผู้ชมเชื่อไหม เขาจ้างมาหนึ่งหมื่น แล้วก็น่าสงสารนะฮะนี่ เนี่ยพ่อแม่อยู่ที่แพร่จริงๆนะครับ พ่อแม่ก็ไม่รู้ว่าลูกสาวทำงานอะไรนะแล้วก็ ส่งเงินมาให้ทุกเดือน แล้วก็มีลูกแล้วก็เอาลูกมาให้เลี้ยงนะครับ น้อง ปอนเนี่ยฮะดวงใจจันสะน้อย ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับคุณผู้ชมฮะที่จะคุยเนี่ยคงเป็นประเด็นการเมือง สามฉบับเขาวิเคราะห์กันฮะ ใครฝันกลางฝนเกมดึงทาบทามปรับสูตรรัฐบาลใหม่ เออใครฝันกลางฝนฮะ ใครฝันกลางฝนส่วนฉบับนี้บอกว่าก็ง่ายๆแค่ทักษิณ ส่งเสียงก็สิ้นสงสัยอันนี้เดลินิว ผู้คนสงสัยแล้วฮะข่าวที่คุณสุเทพปล่อยเนี่ย จริงไม่จริง แล้วบรรดา แหมใช้คำว่าริ้วล้อ ก็แลดูเมืองจีนเมืองจีน ใช้คำว่า ทีมงานก็ดูเป็นทางการนะฮะ ก็ใช้คำว่าพวกลูกน้องฮะก็ออกมาอย่างเช่น เสด็จพี่ ท้าสาบานฮะ วัดพระแก้ว จี้เปิดชื่อหญิงชายไฮโซ ตอนนี้มีหลายคนมากนะฮะคุณผู้ชมครับ บุรุษหนึ่งสตรีสังคมชั้นสูงสองฮะ นอพอ <laughs> ดอ มีกอด้วยฮะ อ่าเดี๋ยวเราว่ากันครับเรื่องนี้ครับ และแถมคุณเฉลิมฮะของไทยรัฐนี่บอกฮะนี่เกมแรงของมวยทันกัน คือคุณเฉลิมเขาก็มาแฉว่ามีเงินเข้าบัญชี ภริยานักการเมือง ห้าร้อยยี่สิบล้านบาท ในระยะเวลาเก้าเดือนฮะตั้งแต่กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีการโอนติดต่อกันถัวเฉลี่ยเดือนละห้าสิบเจ็ดล้านบาท มีหลักฐาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณเฉลิมมีหลักฐาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลายเรื่องฮะ มีคนแซวผ่านผมมาบอกว่ารู้ทุกเรื่อง ทราบทุกเรื่อง จับไม่ได้สักเรื่องครับ <laughs> ต้องเฉลิมอยู่บำรุง อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เราจะคุยกันอีกเรื่องหนึ่งแหละครับเพราะว่ามติชนนะฮะเขาก็วิเคราะห์ได้ดีนะครับเนี่ยเขาไปสัมภาษณ์ อาจารย์ท่านนี้ฮะสุขุมนวลสกุล นี้เราก็จะถามคุณผู้ชมของเราล่ะครับนะครับ วิเคราะห์ดีลลึกเจรจาลับปมสาดโคลนประชาธิปัตย์จับมือเพื่อไทยเนี่ยเออคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ฮะเราเคยได้ถามไปแล้วครั้งนึงคุณเชื่อคุณสุเทพหรือไม่ อ่าวันนี้เราก็จะถามต่อในประเด็นนี้แหละฮะอ่า คิดยังไงประชาชนได้อะไร กับเกมนี้บ้าง อาจารย์สุขุมบอกไม่ใช่แค่คนเสื้อแดงเท่านั้นที่รับไม่ได้กับรัฐบาลแห่งชาติแต่ประชาชนทุกคนก็รับไม่ได้เช่นกันหากเพื่อไทยและประชาธิปัตย์จะร่วมรัฐบาลเพื่อหวังในเรื่องผลประโยชน์ร่วมกัน แต่ก่อนที่จะมาถึงตรงนี้ อาจารย์ท่านว่าอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราก็จะอ่านให้ฟังในช่วงหน้านะครับระหว่างที่ รอคุณผู้ชมนะฮะร่วมแสดงความคิดเห็น คล้ายๆกับดาราเลยนะฮะมีอักษรย่อ บางคนก็บอกว่าถูกหักหลัง จะปองดองแล้วไม่ได้ปองดองบางฉบับบอกงี้นะฮะ มีการหักหลังกัน เอ่ออยากให้แผนผ่านแล้วแผนก็ไม่ผ่าน มีแค่นี้ครับประเทศนี้ฮะส่วนอย่างอื่นนะครับคุณผู้ชมฮะ บางข่าวอ่านแล้ว น่ากลัวมากเลยอ่ะ แย่งไมค์คาราโอเกะกัน ตายเลยห้าศพ <laughs> เนี่ย เนี่ยภาพของไทยรัฐฮะเขาเซ็นเซอร์แล้วนะผมให้ดูหน่อยนึงแล้วกันปกติผมไม่คนไม่คนไม่ค่อยชอบภาพศพ เนี่ยเนี่ย แต่อยากจะให้ดูตรงตรงข่าวอะครับที่เขาขึ้นมานี่ฮะอย่างเดลินิวเนี่ยแย่งไมค์คาราโอเกะอาก้าถล่มห้าศพ นะครับแล้วก็เมื่อเช้านี้นะฮะก็มีสดๆเลยนะ ประมาณว่าแฟนเก่าไปขอคืนดีนะฮะแล้วเสร็จแล้วก็ เนี่ย ยิงหมดเลยผัวเก่าแค้นอดีตเมีย บุกบ้านยิงดะไม่เว้นคนท้องเด็กเล็ก ดับสี่เจ็บสามฮะ โอ้โห เหตุเกิดแถวนู่นนะครับ นครปฐมกำแพงแสนนะฮะ ปืนมันหาง่ายนะ ปืนหาง่ายกว่า อะไรในโลกนี้อีกละมั้งฮะยุคนี้ ส่วนอย่างอื่นนะครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเรามาว่ากันในช่วงหน้านะครับก็ มีข่าวหลายข่าวรวมทั้งคุณปัญญาก็ยืนยันว่าไม่ได้จ้าง บอกว่า ไม่จำเป็นต้องสร้างกระแสนะครับรายการเรตติ้งดีอยู่แล้วแต่เราก็จะถามคุณผู้ชมนะฮะเนี่ยว่าคุณผู้ชมเชื่อข่าวนี้หรือไม่เออแล้วข่าวมันออกมาได้ยังไงเพราะว่ามีมีคน ส่ง เอส เอ็ม เอส ไปที่รายการแฉแต่เช้านะรายการวิทยุอะไรนะครับนะฮะแล้วก็บอกว่ามีคน จ้าง คนเนี้ยหนึ่งหมื่นหนึ่งหนึ่งหมื่นบาทไม่ใช่หนึ่งหมื่นล้าน เดี๋ยวเราเบรกก่อนครับผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยนะฮะสักครู่ครับ
ปาฏิหาริย์ของการลดความอ้วนที่ได้ผลเกินคาด สามารถทำให้คุณได้เห็นกับตา
เมื่อก่อนเวลาที่ฉันไปซื้อเสื้อ